สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมสิเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง เห็นต้นมะพร้าวตัวนี้ ต้นน้อยบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง สงสัยรากมันสิบ่หลายเห็นบ่นะ โยกเยกโยกเยกเห็นต้นลำต้นมัน รากมันไม่เยอะ เมื่อยแต่เอาเกลือใส่เลยพี่น้องก็บ่ใหญ่ เดี๋ยวยายสมจะลองเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้โดนเลยแหละมีหลายขวดอยู่ ตั้งแต่สมัย ยายสมยังบ่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เดี๋ยวสิลองใส่ลงเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ต้นมะพร้าวมันสิ ใหญ่งามไวอยู่บ่พี่น้องมาเบิ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกะ ปีกว่าเลยพี่น้อง ทำไว้เดี๋ยวอนุญาตเปิดก่อน เขย่าขวดก่อนใช้ รากบุหลายพี่น้อง ยายสมสิเทเบิดขวดเลย รอบๆเลย กลิ่นหอมโนเนียขนาดพี่น้องเอ้ย ของแท้ ล้างขวดพี่น้องสิได้ เอาน้ำเปล่าล้างเอา สิได้มัน มันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะคะ รอลุ้นพี่น้อง เอาน้ำลดตาม ที่จริงก็ยังบ่ได้เปิดสายยางเนาะ <laughs> ลืม บ่ได้เปิดน้ำล็อกในล็อกนะ เอาน้ำลดค่ะ ยังบ่ได้เปิด รากมันบ่หลายพี่น้องเลย มันก็เลยบ่อยากใหญ่ต้นมันก็ได้ น้ำก็เปิดจากท่อ ลงมาข้างล็อกน้ำนี่พี่น้อง เขาอยากให้มันอยู่ช่วงใดเขาก็กั้นร่องไว้พี่น้อง เป็น เป็นล็อกเป็นล็อกไปนะ สิเอาได้น้ำพี่น้องเบิ่งเอานี่ กั้นล็อกไว้ พริกยายสมก็ยันได้เอามาปลูกทางพี่อีกอยู่พี่น้อง ที่มันเหลืออยู่นี่ ล็อกไตนี่ คู่กันเลยพี่น้อง ยังเยอะได้เบี้ยพริกต้นกล้าของพริก ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบต้นพอพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ว่างเมื่อใดก็ปลูก ก็ดินกลบไว้พี่น้อง กลบรากมันเดี๋ยวมันก็สิ เริ่มแทงออกมาตรงนี้เลยถ้ามันสีออกมาก็ได้ <laughs> ก็รอรุ้นพี่น้องยายสมก็ยัง ยังบ่เคยลอง ลองตะกี้ก็บ่ได้เคยใส่หลายนะมันก็เลยยังบ่ฮู้ผล อันนี้ใส่เป็นขวด ก็รอรุ้นพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็ต้นน้อยพี่น้อง ต้นนี้เดี๋ยวสิลองเอาเกลือใส่พี่น้อง หน้าแล้งมันสิเป็นจั่งใด
Okay.
มันนานใหญ่มันบ่โตมัน มันยังต้นน้อยอยู่พี่น้อง ลองเอาเกลือ เกลือก็เกลือแกงพี่น้อง เกลือแกง เกลือเม็ดใหญ่เบิด ก็เลยซื้อ เกลือแกงถุงละสิบบาท ใส่หนึ่งถุง ลองเบิ่งพี่น้อง เอาหญ้าออกก่อน แล้วเราจะมาลุ้นพี่น้อง ว่ามันสิโตอยู่บ่ที่ต้นที่บ่ใหญ่ แล้วเอาเกลือมาใส่นะ หนึ่งถุง อีกต้นก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน่อยนะรากมาเยอะนะ ต้นน้อยคือกันแต่รากโบราณ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ SKM เกษตรแฟมิลี่เนี่ยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่ง ทุกประการพี่น้อง สวัสดีค่ะ